สวัสดีครับ ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
อยากกินอีหยังกะฟ้าวกิน จักหน่อยเขาหามไปเผาละสิว่าบ่ได้กินเด้บ้านบ่ได้จนดอกแต่ว่าบ่มีเงินซื่อๆมีซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้อย่าสอยากกินหลาย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านหมูกระทะนะคะ พิกัด <laughs> ที่ร้านหมูกระทะ MungMee Mookata บุฟเฟ่อินชอนนะคะทุกคน
ดูครับ ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับร้านนี้
วันนี้วันตรุษจีนนะ เราก็เลยมารวมญาติกัน เราต้องรับประทานอาหารนอกบ้านนะ
รวมญาติญาติเราก็มีกันแค่นี้แหละครับ4คนนะครับผม
ญา ติพี่น้อง ญาติพี่น้องของเรา นาเดนาเดแก้วคุณน่ะเพื่อนเอาไปไว้โต๊ะพูดให้
ของกินเยอะมากนะครับร้านนี้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ
กินกินกินเครื่องมูมึงกดเข้าไป
ของเยอะมาก
มี Slurpee ด้วยนะครับผม
เบิ่ง
มีของหวาน แล้วก็มีผลไม้หลายอย่างนะครับผม
บอกหาเมื่อต้องกดเครื่องมึงเครื่องอีแหม่มอยู่ไปเฮ็ดงานแล้วเหรอ
ดูสิครับ ผักก็มีนะครับผม แล้วก็มี
มันอยู่บ้าน
น้ำจิ้มทั้ง3รสนะครับผม ปูม้า อันนี้เป็นปูม้านะครับปูม้าก็ตัวใหญ่ๆนะครับ
ไปนี่
แต่ว่าเขาผ่าครึ่งไว้นะครับ
เงินเดือนมึงทันได้ออกเดือนไป
ผมจะไม่เปิดหมดนะครับผมอยากให้มากินเองมากกว่านะครับ
มึงโอนไปบ่ล่ะ
อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เขานะครับผม อันนี้จะเป็นโซนของทอดนะครับผม ดูครับ มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นยำนะครับ โอ้โห สีสันน่าทานเลยทีเดียว แล้วเราสามารถตำส้มตำเองก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีที่ให้ตำเองนะครับ คนที่ชอบกินส้มตำนะครับ ผมต้องเดินเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนจี้หลังผมอยู่นะครับผม
กินไปกี่คำแล้วครับ
จะอิ่มแล้วพี่
เอาจะอิ่มแล้วเหรอเองเพิ่งนั่งลงไปไม่ใช่เหรอ
กินมาจากบ้านอิ่มแล้ว
เห็นเบียร์มันเลยหิว
<laughs> แล้วน้องเบนล่ะครับใกล้จะอิ่มหรือยังครับน้องเบนครับ
เหลืออีกเยอะ
เล็กเยอะเบนบอกว่าเพิ่งกินไป2 คำ แล้วเมียผมล่ะครับเมียผมเป็นไง
อันนี้เพิ่งชิมค่ะ
เพิ่งชิมเหรอ
เพิ่งชิมค่ะ
โอ้โห
เรายังไม่ได้เริ่มกินนะเราชิมเฉย
ดูครับ ของเต็มโต๊ะเลยครับร้านหมูกระทะมั่งมีนะครับผม ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะ แท็กที่อยู่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมให้มากินกันเยอะๆนะครับร้านนี้ จะได้อุดหนุนคนไทยนะครับผมเป็นร้านของคนไทยนะครับ ดูครับ
คือเอาตรงๆนะกูไม่น่านั่งฝั่งนี้เลย
คนที่โมโหคนกำลังหิวนะครับคนกำลังหิวหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ
โอ้ยมีหันกินเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวนี่จะขูดนะ เราก็ใส่ซีฟู้ดเข้าไปนิดนึง
รุ่นน้ำมันบ่
อร่อย
ตอนนี้หมูกระทะของเราก็กินกันอิ่มกันหมดทุกคนแล้วนะครับผม หมูกระทะก็มีแต่ซ่าครับผมตอนนี้มีแต่ซ่าครับ โอ้โห อ้าวไอ้เต๋าเพื่อนรักไอ้คนมักหอย
ครับผม
อิ่มไหมครับ
ก็ เชิงไม่อิ่มไหมก็ยังไม่อิ่มครับพอดีว่าหอยยังมีอีกนะครับ
อ๋อ
หอยของมาเสิร์ฟหอยครับหอย ก็เลยต้องกิน
โอ้โหตอนนี้เขากำลังจะจำลองการกินหอยนะครับ
ต้อง burn หน่อยไหม
อันนี้คือหอยอะไรครับพี่
อันนี้คือหอยนางรมนะครับ
หอยนางรมใช่ไหมครับผม เอ้ย
นิดหน่อย burn นิดหน่อย
คุณอย่าเอาชีวิตจริงคุณมาเล่นกับหอยนี่สิครับ
死了不敢拿来了，人家
ไปไม่ถูกเลยเหี้ย
เฮ้ยเร็ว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 
แข่ง คนมักหอยสองคน
ของเปิ้ลหอยซ่องนะ
โอ้ย
มันจัดทีเดียวเลยสอง
ของเปิ้ลหอยลอดช่อง
ร่อยนะร่อยนะนี่ร่อยนี่
ของเปิ้ลหอยลอดช่อง
ของเองหอยเราจ้องวะ ไม่ใช่หอยต้นมะขามนะ
从个拉子出来先。
ใช่
เอาแล้วครับ
เอาแล้วคนนี้ครับ
洗个人家看了，听个来一下，听一下。
หอยเดียว
ลองเลียดูดิอาฟ้าโอ้ยลิ้นช้าไปนิดหน่อยนะครับฟ้านะ
เอาวิชาหู
ดูแล้วไม่น่าจะมีหรอกวิชา
แก่แล้วแก่แล้ว
แก่แล้วนะครับ
อิ่มแล้ว
แต่สองคนนี้ลิ้นยังไวอยู่เลยโชว์ดิ คนนี้ล่ะ ตาเหลือกแล้วนะมึง ลูกศิษย์ของหมอสุนินนะครับสองคนนี้เราเป็นพวกเราคือ FC หมอสุนินนะครับผม
เดี๋ยวเตอะ
ฝากไปหมอสุรินทร์ด้วยนะครับ
ดูครับ อ๋อตอนนี้ทุกคนกินอิ่มกันแล้วนะครับผม
นี่ของหวาน
กำลังกินของหวานครับ อย่างนี้ผมนะจอเวียดนามสั่งว่าเจ้าสักเวียดนามเนี่ย
อีกเวียดนามสลัด
뭐야 이거เวียดนาม
ของหวาน
예
ของหวาน
ในเกม
เนี่ย
เกม
เกม
ไข่
เกมเกมเกม
ของ
ภาษาเวียดนามของหวานเรียกว่าเกมเกมเด้อเกมเด้อ
เกมเด้อ
เกมอันนี้ภาษาเวียดนามนะครับผม
Xin chào. Xin chào.
เส้นเจ้า
Xin chào. 안녕하세요
อ๋อ안녕하세요แปลว่า
ค่ะ
สวัสดีอ๋อเส้นเจ้าเส้นเจ้าไม่ใช่จันเจ้าเด้อเส้นเจ้า อิ่มยังครับหมูกระทะ
อิ่มมาก
อิ่มมาก
แตกแล้วตอนนี้แท็กซี่อย่างเดียวแท็กซี่
เจ๊อิ่มยังหมูกระทะ
ไม่ต้องบรรยายมันดูพุง
Hai.
เพชรน้ำแถบุญรอตัวแค่
No bụng, no bụng.
โนบงโนบงโนบง ตอนนี้ก็ โนบงกันทุกคนแล้วนะครับผมโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับ